สวัสดีครับนะพบกับผมชาไตล่าพันป่าสุโขทัยพลัดถิ่นนะครับ วันนี้ออกมายิงปลาครับ ได้ข่าวว่าแถวแม่น้ำปราจีนเขายิงปลาทับทิมกันได้เยอะครับ ก็เลยออกมาตามเก็บตกดูครับ เนี่ยบรรยากาศริมแม่น้ำตรงนี้สวยอยู่ครับ เดี๋ยวจะลองนั่งตรงนี้ครับหอย อาหารเม็ดดู เผื่อมันจะเข้าครับ โอเคก็ฝากนะกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นให้ด้วยนะครับ ติดตามรับชมกันเลยครับ ร้อย ตัว ทับทิม โอ้ยได้คู่ครับคู่102ครับ102ครับ เดี๋ยวขอยัดปลาก่อนนะครับ เฮ้ยไม่โดน อะไรวะ ไม่โดน หลังจากยิงพิษไปสองทีนะครับไม่ได้เจอตัว หายเงียบไปเลยครับ ไม่มีมาโผล่อีกเลย สงสัยจะได้แค่สองตัวเนี่ยครับ โอ้เสียดายครับ ยิงพิษไปสองที อ้อ มา เย็นแล้วกลับบ้านไปทำกับข้าวกันดีกว่าครับ อาจจะทำแบบรวบรัดนะครับ มืดแน่ๆกลับบ้าน โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องพรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นให้ด้วยนะครับ บายครับ ชมกับข้าวกัน